สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กันที่ร้านรถยนต์มือสอง Preference Auto นะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้เหมือนเดิมนะฮะมีตัวรถมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าภายในเดือนนี้เนี่ยหรือว่าในก่อนสิ้นปีนี้ใครที่มีแผนกำลังจะออกรถอยู่ ขอแนะนำคันนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO นะครับ 2.4 ตัว E PRERUNNER นะครับ cab ตัวสูงนะฮะขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวรถปี 15 นะครับสีเทาเดิมโรงงาน ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวรถรุ่นนี้เนี่ยคือกระจังหน้าเดิมมันจะเป็นตัวอีกหน้าหนึ่งเพราะนั้นรถตัวสูงแบบนี้เนี่ยเราเลยมองดูแล้วว่าคุณลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบแบบนี้กันซะมากกว่า ก็คือเราแปลงใส่ตัวหน้าล็อกโคให้เลยนะครับไฟหน้าเดิมนะฮะตัดมงตัดหมอกอะไรทุกอย่างแบบนี้มาพร้อมหมดนะครับรถพร้อมใช้งานทันที อีกอย่างก็คือในเรื่องของตัวรถหรือว่าในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะฮะอันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยแม็กก็จะเป็นตัวแม็กอลอยนะฮะแต่ว่าตัวยางเนี่ยเราจะใส่หรือว่ารัดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นตัวของมิชลินนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับมีบันไดข้างแคปตัวสูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่คนให้ความสนใจหรือว่ามีการสอบถามทั้งที่เป็นทั้งออโต้และก็ manual นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครดูไว้ทั้งสองแบบตรงนี้ร้านเราก็มีตัวเลือกให้ครบหมดนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะสีสวยด้านข้างเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะสำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนของกันชนท้ายก็มีให้แต่สำหรับเป็นตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวรองท็อปหรือว่าเป็นตัว E เริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตัวออปชันอาจจะไม่โดดเด่นมากแต่ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวการใช้งานนี่ไม่ได้แพ้กับตัวที่เป็นแบบท็อปเลยนะครับต้องบอกว่าออโต้ขับใช้งานได้ง่ายและก็อะไหล่ถูกสามารถหาได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เรามาดูภายในกันสักนิดนึงครับสำหรับด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของ Airbag ให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะ CD วิดีโอ MP3 นะครับสามารถเชื่อมต่อหรือว่า Connect กับบลูทูธได้แล้วก็ที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ USB ส่วนสำหรับตัว Air เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับ unlock เหมือนเดิมนะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบเกียร์ออโต้เป็นแบบ6 speed นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว Eco Mode กับ Power Mode นะครับสำหรับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction นะฮะมีกดรับกดวางโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ตรงเรือนไมล์เนี่ยก็จะมีเป็นตัวจอ MID แต่ว่าจะเป็นตัวจอ MID แบบธรรมดานะครับกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock ให้มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนะฮะตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้า สีน้ำตาลเดินด้ายขาวนะครับ รถเนี่ยเป็นปี 2015 ก็จริงนะฮะแต่ว่าในเรื่องของตัวสภาพเนี่ยรีโวตัวโฉมแรกเนี่ยถือว่าเปิดตัวออกมาคนให้ความสนใจกันเยอะมาก ถามว่าเป็นมือสองแบบนี้เนี่ย สภาพยังได้ขนาดนี้อันถือว่าคุ้มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยมาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้ มาทดลองขับก่อนได้เฮ้ยออโต้เนี่ยเกียร์ต้องเป็นยังไง ทุกอย่างเป็นยังไง แต่ในส่วนของพวกแบบออโต้เนี่ยหลายคนจะชอบเยอะกว่าเพราะว่าอะไรแรงบิดมันจะเยอะกว่าตัวเกียร์ที่เป็น manual นะครับเราดูทั้งหมดทั้งมวลไปแล้วกันที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถดีกว่าไปครับ โอเคครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของสำหรับตัวรถในคลิปนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ตัวปี 2015 2.4 ตัว E Auto p r e n e r Cab ตัวสูงนะครับ จะตั้งราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาท อันย้ำนะครับ 499,000 บาท ถ้าเกิดเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินรถแม้แต่สตางค์เดียวนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอฝากพี่ๆ แล้วก็คุณลูกค้าทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกงั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ